สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Thailand Can Do กันเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ต้องเดินทางบ่อยๆหรือเปล่าครับ แน่นอนนะครับว่าในการเดินทางเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของข้อมูลการจราจร ซึ่งจะมาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ วันนี้ Thailand Can Do จะมาพูดถึงผู้ที่เรียกว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของข้อมูลการจราจรกันนะครับ มาดูกันว่าเรื่องที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดีจริงๆมันมีอะไรให้เราติดตามกันอีกเยอะนะครับ ขอต้อนรับคุณดรอิทธิฤทธาพรสู่รายการ สวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นขอให้ดรช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับว่าดรเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ครับผม
ครับ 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 ตอนนี้ก็ผมทำงานอยู่ที่บริษัทโตโยต้าซึโชอิเล็กทรอนิกส์ไทยแลนด์นะครับ
ครับ TTET
เรียกย่อๆว่า ที ที ที
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ก็งานพวกเราก็มีเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ยานยนต์
ครับ
หลายเรื่องนะครับ แต่วันนี้จะคุยเรื่องของการให้บริการข้อมูลจราจร
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คร่าวๆอาจจะเริ่มเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ค่ะจริงๆเนี่ยตัวระบบข้อมูลจราจรจริงๆเนี่ยเราก็เรียกว่าได้ยินกันมาหลายปีนะสามสี่ปีหลังในเมืองไทยก็เรียกว่าบูมมากแล้วแต่ว่าในในในภาพภาพรวมของตลาดโลกอะค่ะทางทาง
อืม
ครับ
ฝั่งของทางดรเองอะมองคิดว่ามันเติบโตไปยังไงบ้างแล้วก็การที่มันมีในส่วนของข้อมูลตรงนี้กับการที่ไม่มีข้อมูลตรงนี้เนี่ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ ก็พวกเราที่ไปต่างประเทศ บ้างเนี่ยนะครับ ก็คงจะรู้ว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมี
ครับ
ระบบนำทางในรถยนต์
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในระบบนำทางเนี่ยก็จะมีข้อมูลจราจรที่ดี
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถไปจาก A to B ไปจากตำแหน่ง A ไปตำแหน่ง B ได้มีประสิทธิภาพนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้รถกันเยอะ แล้วก็มีรถติดเยอะ
อืม
ซึ่งอย่างที่พวกเรารู้สึก เสียดายเวลาทุกวันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือการที่ไม่มีระบบให้ข้อมูลจราจรที่มีความถูกต้องสูงเนี่ยที่จริงมันเป็นความสูญเสียที่เยอะ
ครับ
แล้วก็พวกเราก็พยายามดูว่าเราจะเอาระบบดีๆเนี่ยมาทำในประเทศไทยอย่างไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ได้ไปดูว่าประเทศอื่นที่เขามีกับไม่มีระบบเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการใช้รถไถถนนเนี่ยจะดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือถ้าเรารู้ว่าถ้าตรงไปนะติดนะ
อืม
เราก็จะอาจจะอ้อมบ้างนะครับแต่ว่าตอนอ้อมเนี่ยก็เรียกว่าถนนที่ว่างๆอยู่ก็ถูกใช้
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ก็มีความดีขึ้นนะครับ
ซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขสถิติจริงเลย บอกว่ามันจะดีขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับก็ ใช่ครับ ตอนนี้ก็เราก็เอาตัวอย่างของตัวเลขของประเทศจีน ซึ่งก็เรียกว่าเป็นประเทศที่
ครับ
traffic แย่มากในเมืองใหญ่ๆนะครับ
อืม ครับผม
เราก็จะเรื่องของถ้ามีระบบที่ดีปั๊บก็เรื่องของเอ่อเวลาในการเดินทางก็จะสั้นลงนะครับเรื่องของพลังงานก็จะน้อยลง
อืมครับ อืม
เรื่องของมลภาวะก็จะน้อยลง
ครับผม
นะครับ
แล้วตอนนี้ประเทศไหนที่เป็นแบบจุดโดดเด่นมากๆในเรื่องของเทคโนโลยีตรงนี้อะคะ
ผมคิดว่าทุกประเทศที่ เริ่มเรียกว่าอะไรนะครับใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ได้เต็มที่เนี่ยเขาก็ทำกันเกือบทุกประเทศนะครับ แต่ว่าในอาเซียนเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าระบบที่พวกเราเริ่มทำในเมืองไทยเนี่ยต้องถือว่าน่าจะล้ำหน้าที่สุดละ
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเราได้เอาระบบที่
อืม
เหมาะสำหรับเมืองเราเรียก mega city นะครับ mega city ก็คือเมืองใหญ่
อืม ครับ
ค่ะ
ถนน
อย่างกรุงเทพของเรา
คนเยอะแล้วก็เรียกว่าการเคลื่อนตัวเนี่ยเยอะมากนะครับระบบ Mega City Traffic Information System เนี่ยมันก็ทำไม่ได้ง่ายนะครับธรรมดาถ้าเป็นประเทศอื่นก็คือรัฐบาลเขาจะวางเซ็นเซอร์ไว้ตามถนน
ค่ะ
อืมครับ
เราก็จะเก็บข้อมูลจาก เซ็นเซอร์เหล่านั้นแล้วก็มาวิเคราะห์ให้เป็น เส้นสีจราจรเขียวเหลืองแดงนะครับ
ครับ
แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็ดูมาตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า นะครับก็ สามสิบ ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าถ้าเรารอให้มีข้อมูลภาครัฐครบเนี่ยก็จะยากที่จะทำให้ข้อมูลจราจรขาออกได้ดีนะครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็เราเลย มาวางระบบที่เราเรียกว่าเป็น T-Square Service
อืม
นะครับอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทย
ครับผม
นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดผมผมถามนิดนึงว่าเรื่องของข้อมูลจราจรเนี่ยจริงๆเราเห็นมีให้บริการอยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมองทั้งในแง่ของตลาดโลกเองแล้วก็ในบ้านเราเฉพาะในประเทศไทยนะครับใครที่เป็นผู้เล่นหลักหรือว่าเป็นผู้ให้บริการหลักๆอยู่อะครับ
ครับ ครับก็ถ้าใกล้ตัวพวกเรามากๆก็คือคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับเวลาเราเปิดดู
อืม
Google Map เนี่ยที่จริงถ้าเกือบทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลจราจรรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าก็ทุกคนก็จะลำบากเพราะว่า ข้อมูลต้นทางเนี่ยไม่มีน้อย
อืม
หรือไม่พอเนี่ยทุกคนก็เรียกว่าสามารถบอกแต่อาจจะถูกบ้างผิดบ้างไม่พอบ้าง
อือฮึ
ครับ
นะครับทีนี้ทั่วโลกก็ประเทศบริษัทที่ทำเป็นลำเป็นสันเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น Navteq
อืม
Inrix นะ
ครับ
ค่ะ
ครับหรือว่า Sennavi ในประเทศจีน
อืม
ซึ่งพวกเราก็ในแง่หนึ่งพวกเราก็เป็น global player เพราะพวกเราก็อยู่ใกล้รถยนต์นะครับมันบริษัทพวกนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับ อืม
partner ของพวกเรา
ครับผม ทีนี้ในบ้านเราเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบริการแผนที่เหมือนกันเพราะบางทีผมจะไปผมก็ดูแอบดูในสมาร์ทโฟนเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
รถติดหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเรียกว่าคนคนก็มีการใช้กันอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วป่ะฮะในบ้านเรา
ใช่ครับผมคิดว่าถ้าเรามีข้อมูลจราจรที่ดีเนี่ยนะตอนที่พวกเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยคนคงจะอยากใช้แน่นอนนะ
ค่ะ
อืม
ครับที่ผ่านมาถ้าข้อมูลดิบไม่ดีเนี่ยข้อมูลสุกมันก็ไม่ดี
ครับ
มันก็ผมคิดว่าที่พวกเราพยายามจะทำตอนนี้ก็คือพยายามทำให้ข้อมูลสุกก็คือขาออกไม่ดีนะครับ
อืม
ก็หวังว่า เดี๋ยวเราจะมีโอกาสในการลงรายละเอียดนะครับแต่ว่า
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็จะบอกว่าประเทศไทยจากที่ไม่เคยมี ระบบข้อมูลจราจรที่ดีเนี่ยพวกเราเป็นภาคเอกชน เรามาร่วมกับแท็กซี่ของไทยนะครับทำระบบที่เรียกว่าเหมาะกับเมกะซิตี้
อืม ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อืม
ค่ะ เรียกว่าหัวใจสำคัญเนี่ยคืออยู่ที่การรวบรวมข้อมูลเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้ที่เราทำก็คือเราติด
ค่ะ
จี พี เอส กับแท็กซี่ของเทพไปหนึ่งหมื่นคันนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จากข้อมูลดิบเนี้ยเราก็ได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูล ข่าวสารจราจรที่ดีมาก
อือ
ก็
ครับ
ฮึค่ะ
เพิ่งเริ่มนะครับก็อยากให้มีโอกาสได้ช่วยกันใช้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในอนาคตเราก็จะขยายไปด้วยนะครับ
ทีนี้ ครับว่าจะถามอยู่พอดีเลยว่าถ้าเกิดเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยในการเก็บข้อมูลเนี่ยครับถ้าเป็นบ้านเราเทียบกับต่างชาติเนี่ยเรามีวิธีการในเก็บข้อมูลเหมือนหรือต่างกันยังไงอะครับ
ครับ อืม ครับผมคิดว่าประเทศไทยก็เหมือนกับหลายประเทศในเอเชียที่ระบบเก็บข้อมูล ที่ติดตั้งตามถนนของภาครัฐเนี่ย
อืม
เรายังไม่ค่อยพอนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างประเทศญี่ปุ่นยุโรปเนี่ยเขาก็ใช้เซ็นเซอร์จากภาครัฐบาลเก็บข้อมูล แล้วก็ภาครัฐบาลเนี่ยจะเป็นผู้เล่นหลักในการให้ข้อมูลจราจรนะครับ
อืม เซ็นเซอร์นี่หมายถึงไปติดอยู่ตามถนนนั่นเหรอครับ
ตามถนนบ้างตามแยกบ้างนะครับอย่างรถ
อ๋อ
รถวิ่งผ่านมันก็จะนับจำนวนคัน
ครับ
ค่ะ
รับรู้ความเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีดั้งเดิมที่
ครับ
ใช้เพื่อนับจำนวนรถหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าวิธีที่พวกเราทำเนี่ยจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับก็คือเอา
อืม
จี พี เอส ไปติดในรถยนต์ที่วิ่งบนถนน
อืม
ในกรณีของพวกเราก็คือไปติดในแท็กซี่
ครับ
นี่แท็กซี่ซึ่งวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิ่งทุกซอกทุกซอยทุกถนนที่สำคัญเนี่ยกลายเป็นว่า
ครับ
เป็นแหล่งข้อมูลจราจรที่ดีมาก
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นที่ที่ทุกประเทศทั่วโลกก็เริ่มทำโดยภาคเอกชน
อ๋อคือจากเดิมที่ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยวางโดยรัฐบาล
นะครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีใหม่ขึ้นคือการที่เอาจีพีเอส
ทั่วโลกก็ใช่ครับ
มาติดบนรถบนถนน
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งแบบนี้ข้อดีของมันก็คือเราเห็นได้ชัดว่าหลายๆคนอาจจะเข้าเข้ามาช่วยในการสร้างข้อมูลขึ้นมาเองไม่
ถูก
อืม
ได้ถูก
ต้อง
เขาเรียกว่าสังกัดอยู่กับ
เจ้าใดเจ้า
รัฐบาลหรือหน่วย
ใดๆใดๆหนึ่ง
หนึ่งใช่ครับทุกคน
งานรัฐอืม
ทุกคนก็มาช่วยในการค่ะ
สามารถร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะครับ
ทีนี้ในแง่เรียกว่าความสดของข้อมูลเนี่ยสองเทคโนโลยีนี้มันต่างกันขนาดไหนอะฮะ
ก็พูดถึง จี พี เอส ที่เราติดในรถยนต์เนี่ยถ้าเราสามารถรวบรวมข้อมูลในเวลาที่ยกตัวอย่างเช่นพวกเราทำทุกสามวินาทีทุกห้าวินาทีก็ถือว่าเอ่อ
ครับ
เอ่อเราเก็บข้อมูลได้เยอะมากนะครับรถสามวินาทีเนี่ยก็วิ่งไม่ถึงกี่สิบเมตร
อืม ครับ
ค่ะ
เรารู้สภาพได้ได้ตลอดนะครับแล้วก็มีถ้ามีแท็กซี่ยิ่งเยอะเนี่ยก็ยิ่งดี
อืม
ตอนนี้พวกเราก็เริ่มจากหมื่นคันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะขยายจำนวนแท็กซี่ ที่อยู่ในแวดวง ของพวกเราเนี่ยให้มากขึ้นด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะขยายไปที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับเทคโนโลยีอย่างแท็กซี่เนี่ย
ค่ะ
จี พี เอส ที่ติดบนรถเนี่ยครับในประเทศเพื่อนบ้านเราเริ่มใช้กันหรือยังฮะ
ก็บางประเทศยกตัวอย่างเช่นจีนเนี่ย
ครับ
การติด จี พี เอส ในรถแท็กซี่รถสาธารณะเนี่ยเขาเป็นข้อบังคับ
ครับผม
นะครับงั้นบางประเทศก็จะทำง่ายเพราะว่าเรามีข้อมูลเหล่านี้อยู่กับบริษัทแท็กซี่อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
พวกเราซึ่งเป็นคนที่วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราก็ไปซื้อข้อมูลมา
อืม
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับงั้นพวกผมก็เลยหนักนิดนึงก็
ครับ
อย่างนี้แอบถามว่าแบบอย่างนี้เวลาเราเอาตัวอุปกรณ์พวกนี้ไปติดกับแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวกต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเขามองว่ามันเป็นความเขาเรียกอะไรนะ privacy ความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหน
คือ อืม ครับ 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 อืม privacy อืม อันนี้ก็ที่จริงเนื่องจากเราไปติดกับแท็กซี่และแท็กซี่ที่ติดกับพวกเราเนี่ยที่จริงเขาก็ค่อนข้างดีใจด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อืม
เพราะว่าแท็กซี่เนี่ยจริงๆก็คือ privacy ก็ไม่ไม่ค่อย รุนแรงอยู่แล้วนะครับเพราะเขาก็ขับแท็กซี่ทีนี้เจ้าของแท็กซี่เนี่ยสามารถดูด้วยดูแล้วก็รู้ว่าแท็กซี่ของตัวเองอยู่ที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็สามารถรู้ว่าตอนนี้มี
อืม
คน ใช้นั่งอยู่หรือเปล่านะครับระบบเราก็ทำให้เจ้าของที่ติดแท็กซี่เนี่ยเขาดีใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับในแง่หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวเราคุยในช่วงหลังนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ แอปพลิเคชันของสมาร์ทโฟนเราเนี่ยสามารถทำให้ผู้นั่งแท็กซี่เนี่ย
ครับ ครับ
ตาม สมมติเราเป็นพ่อมีลูกเรานั่งแท็กซี่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็ตามได้ด้วยว่าตอนนี้ลูกเรานั่งอยู่ที่แท็กซี่คันไหนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดจะถามดรนิดหนึ่งครับว่าถ้าสมมติเปรียบเทียบสองประเทศที่อาจจะสองเมืองก็ได้เมืองหนึ่งมีข้อมูลการจราจรที่ดีเมืองหนึ่งอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ ยังไม่มี ครับ
มันมีความแตกต่างหรือเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่างอะไรที่ทำให้เราเห็นเห็นเรียกว่ามีมีผลกับการใช้ชีวิตหรือธุรกิจอย่างชัดเจนบ้างไหมครับ
อย่างได้ชัด
ครับครับผมคิดว่าตอนนี้เราเริ่มในกรุงเทพประมาณสามเดือนแล้วนะครับอันนี้ก็ที่จริงพวกผมก็พยายามจะมอนิเตอร์ระหว่างก่อนและหลัง
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าถ้าผ่านไปสักปีหนึ่งเนี่ยพวกเราอาจจะได้ข้อมูลมาเล่ากันสู่กันฟังนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นประเทศที่เขาทำไปแล้วหลายปีเนี่ยแล้วก็เขาวัดทุกเมืองก่อนและหลังเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนมาสักครู่นะครับก็คือเอ่อเวลาที่เราอยู่บนถนนเนี่ยจะน้อยลง
อืม น้อยลงครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนการใช้พลังงานก็น้อยลง และแต่ละประเทศแต่ละเมืองเนี่ยไอ้ตัวเลขนี่มันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ว่ายิ่งประเทศไหนที่การจราจรการจราจรติดเยอะๆเนี่ยไอ้ความสูญเสียมันเยอะ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนที่เราจะออกเดินทางรู้ระหว่างเดินทางเลือกทางได้เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆผมคิดว่าใน PowerPoint เนี่ยจะโชว์ว่าเรามี ประโยชน์เนี่ยหลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยจำนวนคนที่อยู่บนถนนเนี่ย
โอ้เยอะ
ถือว่ามันเยอะมากนะครับ
ใช่ครับทั้งในเรื่องของเวลาสุขภาพจิตด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
โดยทั้งเรื่องของทางเศรษฐกิจทางเรื่องของสุขภาพจิตคุณภาพชีวิต
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเทปต่อไปเรามาคุยกันเจาะในเรื่องของแอปพลิเคชันและก็บริการที่ดรให้บริการกัน
ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยจริงๆค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณดรก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับในเทปต่อไปเรามาพูดคุยกับดรกันอีกครั้งนะครับคราวนี้เราจะมาดูกันว่าบริการของ TTET ที่ทำอยู่นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาละครับนั่นคือทั้งหมดของ iSpring วันนี้นะครับ แน่นอนกลับมาติดตามได้ที่นี่เวลาเดิมครับ แล้วก็ติดตามเราผ่านย้อนหลัง ดับเบิลยู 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 ดอท สปริงนิวส์ทีวี ดอท ที วี Facebook Twitter และ Instagram ของเรานะครับ โดยใช้ชื่อว่า Spring News ที วี ครับ สวัสดีครับ